ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตามกันต่อครับกับหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ เด่นแปดสองหนึ่งครับเด่นแปดสองหนึ่ง เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นแปดกับหนึ่งวิ่งหนึ่งตัวเดียวครับวิ่งหนึ่งตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่ก็มีแปดสี่แปดหก หนึ่งหกหกหนึ่งครับ เลขสามตัวก็มีแปดหนึ่งหกสี่หนึ่งหก ปรากฏว่าเลขออกแปดหนึ่งศูนย์ครับ ออกแปดหนึ่งศูนย์ข้างล่างออกหนึ่งแปด เขาวิ่งเลขหนึ่งครับนี่ครับ เอาเลขวิ่งเนาะครับเนาะเขาแต่เลขวิ่งนะครับเลขจับคู่กับเขาจักเทือเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปจับกับอาจารย์เดือนผู้เพิ่นแม่นๆเนาะครับ จับกับอาจารย์เดือนผู้เพิ่นแม่นๆ ส่วนเลขสามตัวนี่มันก็เข้าอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่า งวดที่ออก งวดก้อนๆมันหลุดครับแต่ว่า วันนี้เข้าครับเนี่ยมันก็เข้ามาหลายงวดแล้วแหละครับเลขสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยครับเด่น แปดหนึ่งแปดกับหนึ่งวิ่งหนึ่งมันก็มาแปดหนึ่ง นะครับเนาะมาแปดหนึ่ง มาหนึ่งแปดนะครับแปดหนึ่งศูนย์ครับครับวันนี้ก็มาตามกันต่อครับลองมาเบิ่ง ว่ามันสิเข้าหรือมันสิหลุดเนาะครับเนาะ เพื่อมีโชคมีลาภ ครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ลาว พัฒนาวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวครับ เด่น สี่ ห้า หก เด่นสี่ห้าหกครับ เด่นสี่ห้าหก สามตัวมาหนึ่งตัวหรือสองตัวเนาะครับเนาะ อ่ะเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น สี่ เด่นสี่กับหกครับ วิ่ง สี่ครับวิ่งสี่ได้ครับก่อนนี้วิ่งสี่ ส่วนของมันสิมาบ่ครับหันสี่บ่มาหกกับมานะครับ หันหกกับมาก็หามาครับ นี่อยู่จำนี่นะครับสามตัวนี่ มันต้องมาหนึ่งตัวได้นะครับสามตัวนี่ บ่ตัวใดกับตัวหนึ่งนะครับ หาเบิ่งก่อน วิ่งสี่ สิมาสี่ยังบ่ฮู้ครับ จับคู่วันนี้ครับ หกคู่เด้อครับเด้องวดนี้หกคู่ หกศูนย์ สี่ศูนย์ สี่สอง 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 สี่แปดครับ ห้าหนึ่ง ห้าแปดครับ เด่นสี่คู่ หกศูนย์ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปดครับ เด่น สองคู่ครับ เด่นสองคู่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ สี่แปดครับ เด่นสองคู่ สี่ศูนย์สี่แปด ส่วนข้างบนศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง บนติดศูนย์หนึ่งสอง อ่า เลขสามตัวสิมี ศูนย์ สี่ สอง ห้า สี่ แปด นี่นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับบาทนี้แคปหน้าจอ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาประจำของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับเด่นสามโตมาหนึ่งโตครับเด่นสี่ห้าหก เด่นสองโตมาหนึ่งโตเด่นสี่กับหกวิ่งสี่ตัวเดียวครับ วิ่งสี่ตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่ก็มีสี่ศูนย์ อ่า เลขจับคู่ก็มีหกศูนย์สี่ศูนย์สี่สองสี่แปดห้าหนึ่งห้าแปดครับ สุดเด่นเนาะครับเนาะเด่นสองตัวก็มีศูนย์สี่ สี่แปดครับ ส่วนเลขสามตัวก็มีศูนย์สี่สองห้าสี่แปดครับศูนย์สี่สองห้าสี่แปด ลองนำไปพิจารณาเบิ่งได้ครับเพื่อมีโชคมีลาภมีดวง ถ้ามีดวงก็ถือครับถ้าไม่มีดวงก็บ่ถือ เลขก็หลุดไปนำกันเลยครับ มีดวงก็คิดว่าจะพอมีดวงก็ลองเสี่ยงเบิ่งนะครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ อ่าขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดี ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสินพารวยนำในเด้อครับ ครับสวัสดีครับ